มีหม่องจอดบ่
คันมันบ่มีเหรอครับข้างในครับต้องเลี้ยวขวานี่ครับนี่ครับตามรถเก๋งเลยครับ
เลี้ยวขวานี่
ครับผมแล้วค่อยย่างเข้าไปครับ
รถติดค่ะรถติด
ครับนี่ก็คือประตูทางเข้า หน้าวัดบูรพาโคกเครือนะครับจะพาพี่ๆเพื่อนนะครับผมไปชมบรรยากาศภายในนะครับพี่น้องครับ วันนี้คนเยอะนะครับศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่เยอะมากมายนะครับผมมาหลายที่หลายจังหวัดนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าเป็นวันอายุวัฒนมงคลครับผมอายุวัฒนมงคลหลวงปู่หรือว่าเป็นวัน คล้ายวันเกิด ของหลวงปู่นะครับพี่น้องครับ ครับวันนี้คนเนืองแน่นมากครับโอ้โห จะเข้าได้หรือเปล่านี่ ศรัทธา channel ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าคลิปเป็นสั่นนะครับผมว่าไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับพี่น้องครับจะพามาชมบรรยากาศภายในนะครับพี่น้องครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศภายในวัดนะครับ ผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาทุกสารทิศนะครับพี่น้องครับ ไม่ว่าจะไม่เฉพาะจะ ไม่เฉพาะจะเป็นคนภาคอีสานนะครับทุกสารทิศนะครับก็หลายภาคหลายจังหวัดครับผม หลั่งไหลเข้ามาโอ้ น่าจะอยู่หลายพันนะครับน่าจะอยู่ประมาณหลายพันตามคำนวณด้วยสายตานะครับหลายพันคนนะครับพี่น้องครับ ทุกคนก็ต่างต่างอยากจะมากราบไหว้ ขอขอพรนะครับ ขอขอพรวันนี้ก็วันที่สิบห้าสิงหาคมครับ พรุ่งนี้ก็วันที่สิบหกวัน แห่งความหวังของทุกๆคนแหละครับใครก็อยากจะมากราบไหว้ขอพรนะครับผมท่านใดที่อยากจะเสี่ยงโชคหวัง โชคหวังลาภ <laughs> อย่างคำที่หลวงปู่ศิลาครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทท่านบอกว่าถ้าอยากรวยก็ไปกราบ อย่าลืมไปกราบหลวงปู่วันนะครับหลวงปู่วันแห่งวัดบูรพาโคกเครือกาฬสินธิ์นะครับพี่น้องครับ ครับจะพาพี่ๆเพื่อนนะครับผมมาชมบรรยากาศภายในศาลากันนะครับ ครับวันนี้ก็มีหมอลำด้วยนะครับผม ได้ยินเสียงแล้วครับสงสัยจะเป็นคณะ <laughs> ทางนี้แหละครับแถวแถวกาฬสินธิ์ครับไม่งั้นก็ขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ เสียงอย่างนี้จำได้ครับผมเป็นเสียงหมอลำนี่เองครับ <laughs> สงสัยจะเป็นทีมงานเดียวกันครับพี่น้องครับ คงจะมาลำถวายหลวงปู่ครับ คงจะมาลำถวายหลวงปู่เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของหลวงปู่ครับ ก็ยังไงก็สาธุด้วยนะครับพี่น้องครับ
เป็นหลวงพ่อผมได้พ่อมาญาติโยมมาของศรัทธ ต่างตามกวงเลยนั่นหลวงพ่อ สาธุเด้อ ที่สัง อาวรขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ด้วยพรให้ ทุกคน เจริญ
ครับ พระสงฆ์องค์เจ้าท่านกำลัง จะฉันเพลนะครับ กำลังจะฉันเพลนะครับผม เดี๋ยวจะพาพี่เพื่อน เดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงจุดนี้ท่านพระสงฆ์องค์เจ้ากำลังจะฉันเพลนะครับผม
ทำปุ่มทำปุ่มนะแม่เด้อขอเชิญคุณแม่สมัยก่อน
ครับที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็คือหลวงปู่นะครับผมหลวงปู่เวินนะครับ ท่านก็ เมตได้เมตตาครับผมเมตตาพูดคุยนะครับผมพูดคุยกับญาติโยมที่เข้ามากราบนมัสการท่านนะครับ ครับผมท่านไม่ได้ฉันเพลนะครับน่า ท่านเป็นพระ คงจะเป็นพระธรรมยุทธ์ครับท่านคงจะฉันมื้อเดียวนะครับผมฉันเวลาเดียวนะครับ ถ้าเป็นธรรมยุทธ์นะครับผมแต่ถ้าเป็นมหานิกายคงจะฉันสองมื้อนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังเมตตาญาติโยมที่เข้ามากราบ แสดงมุทิตา นะครับผม เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของท่านนะครับผม อายุวัฒนมงคลนะครับวันเกิดของท่านนี่คือภายในศาลานะครับผมศาลาหลังใหญ่นะครับผมแห่งวัด บูรพาโคกเครือกาฬสินธิ์นะครับพี่น้องครับ ครับผมวันนี้ก็ พระมาจากหลายที่ต่างๆนะครับผมจากหลายวัดต่างๆนะครับ เป็นพระสหธรรมิกพระอาคันตุกะอะไรผมก็ <laughs> อันนี้พูดผิดก็ต้องขออภัยนะครับพี่น้องครับเออ ก็มาพระดังๆนะครับผมส่วนมากพระดังๆนะครับผมมาจากหลายวัดนะครับ มาจากหลายวัด ส่วนมากจะเป็นพระทางภาคอีสานนะครับพี่น้องครับที่หลั่งไหลเข้ามากราบ หรือว่ามาแสดง มุทิตาจิตในวันอายุวัฒนมงคลนะครับวัน หรือว่าวันคล้ายวันเกิดหลวงปู่นะครับผมหลวงปู่เวินนะครับ ก็หลั่งไหลเข้ามา นี่ครับอย่างที่เห็นนะครับ ครับมี อันนี้จะเป็นกล่องของขวัญหรือว่ากล่อง อะไรไม่ไม่ทราบครับผมไม่แน่ใจครับผมก็ว่าก็ ศรัทธา channel นะครับผมถ้าพูดผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเข้า เข้าไปใกล้องค์หลวงปู่ไม่ได้ครับ เข้าไปใกล้องค์หลวงปู่ไม่ได้นะครับพี่น้องครับว่าคนเยอะมากนะครับพี่น้องครับ ครับ ก็เป็นบุญมากนะครับผมที่ ได้โอกาสนะครับผมหามุมกล้องพอดีครับพอดีพอดีนะครับผมได้มีมุมกล้องใกล้ๆกับหลวงปู่นะครับศรัทธา channel ก็เลยนำคลิป ที่ได้ถ่ายใกล้ๆนะครับผมใกล้ๆองค์หลวงปู่มาให้พี่ๆเพื่อนรับชมกันนะครับผมห่างหลวงปู่แค่ไม่ถึงวานะครับ เออไม่ถึงวานะครับพี่น้อง เอออย่างมากก็วาหนึ่งครับประมาณหนึ่งวานะครับผม นี่ก็โชคดีมากครับเมื่อกี้มีพี่ท่านหนึ่งนะครับผมได้มายืนบังตรงนี้พอดีแกก็ออกไปพอดีครับผมก็ได้ เข้ามาสวมแทนนะครับพอดีได้ถ่ายลงคลิปให้พี่ๆเพื่อนนะครับรับชมองค์หลวงปู่นะครับผม นี่ครับหลวงปู่เวินนะครับผมเป็นพระอริยสงฆ์นะครับแห่งภาคอีสานนะครับ หลวงปู่ศิลาสิริยันโทท่านบอกว่าถ้าใครมากราบ หลวงปู่ศิลาแล้วก็อย่าลืมแวะไปกราบ หลวงปู่เวินด้วยนะครับ นี่คือคำบอก กล่าวนะครับผมของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับผมท่านก็เป็นพระที่อายุไล่ๆเลี่ยกันนะครับอายุเจ็ดสิบเก้าปีนะครับผมแต่พรรษานั้นผมไม่แน่ชัดนะครับไม่แน่ใจนะว่าท่านใดนะครับองค์ใดพรรษาแก่กว่ากันนะครับพี่น้องครับ ท่านก็เป็นพระที่ เป็นจังเป็นพระที่อยู่จังหวัดเดียวกันนะครับพี่น้องครับเป็นพระที่อยู่จังหวัดกาฬสินธิ์วัดของท่านก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับ ศรัทธา channel ก็เพิ่งเกิดมาก็เพิ่งเคยได้ไปเป็นครั้งแรกครับผมเคยนี่นะครับเป็นครั้งแรกครับผมวัดของหลวงปู่เวินนะครับพี่น้องครับ
สายสิญจน์พัดมาผูกที่ขาพัดของท่านท่านว่างั้นใครจะเข้าถวายสักการะหลวงปู่เดี๋ยวให้ให้เข้ามาถวายเรื่อยๆตอนนี้องค์พระเถระ
ครับนี่ก็คือท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณอยู่หน้าประตูทางขึ้นศาลานะครับพี่น้องครับ ครับก็จะพาพี่ๆเพื่อนนะครับผมรับชมสถานที่แต่ละจุดไปเรื่อยๆนะครับให้ทั่วบริเวณวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ก็คือจุดหนึ่งนะครับที่ มีชาวบ้านบอกว่าเป็นจุดที่หลวงปู่สร้างเองกับมือนะครับผมพร้อมกับลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะครับพี่น้องครับ ขาดไม่ได้ครับตรงจุดนี้ครับยังไงก็ต้องขอพร องค์หลวงปู่นะครับผม เป็นองค์หลวงปู่โตนะครับเป็น องค์พระประธานองค์ใหญ่นะครับอยู่หน้า วัดอยู่ภายในวัดนะครับผมภายในวัดของหลวงปู่เวินนะครับพี่น้องครับจุดนี้ห้ามผ่านนะครับพี่น้อง ครับเทียนอยู่นี้ก็คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับผมภายในวัดบูรพาโคกเครือนะครับพี่น้องครับ ซึ่งศิษยานุศิษย์หรือว่า ญาติโยมนะครับผม ผ่านมาได้ครับตรงจุดนี้ครับต้องได้เข้ามากราบขอพร กันทุกคนหรือว่ากันทั่วหน้าทุกคนนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเป็น พระองค์ใหญ่ที่สุดภายในวัดบูรพาโคกเครือนะครับพี่น้องครับเป็นพระประธานนะครับพี่น้อง ครับผม ตรงจุดนี้ก็จะพาพี่ๆเพื่อนนะครับผมมารับชมเครื่องรางของขลังหรือว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับ ไม่มีเฉพาะแต่ ไม่มีเฉพาะแค่ของของหลวงปู่เวินนะครับ มีของครูบาอาจารย์หรือว่าพระอริยสงฆ์นะครับผมหลายๆองค์นะครับผมเป็นเครื่องรางของขลังพร้อมทั้ง พระเครื่องต่างๆมีเยอะแยะมากมายหลายครูบาอาจารย์หลาย พระเกจินะครับมาชมกันเลยนะครับ โอ้นี่ชุดหลวงปู่ศิลา
อันนี้เป็นลูกเอ่อลูกลานของหลวงปู่เวิร์นค่ะ
อ๋อครับ
หลวงปู่เมตตาอธิษฐานจิตให้แล้วก็มีจีวรหลวงปู่
นารายณ์จักรี
ค่ะ
ปู่ศิลา
สอบถามได้ครับ
นี่เส้นเท่าไหร่ครับ
นี้เส้นสองร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อ นี่เหรียญเท่าไหร่ครับปู่ศิลา
อันนี้ เหรียญ ตัวนี้ห้าเก้าเก้าครับ
ราคาเท่ากันนะ
แล้วตัวนั้นผมแล้วแต่แล้วแต่เนื้อ
อ๋อ ปู่ศิลา
อันนี้แปดเก้าเก้า
ของปู่ศิลาออกจากวัดใช่ไหมครับ
ออกจากวัดโพธิศาสตร์วัดเดิมครับ
เหรียญเหรียญเนื้อดวงเท่าไหร่ ห้าพัน เออปิดตาอันนี้แบบนี้เท่าไหร่ ฮะ ไอเหรียญเหรียญดวงไอดวงดีเหรียญดวงดี เหรียญไอแบบแบบนี้เท่าไหร่ เหรียญดวง ดวงดีใช่ไหม
สี่เก้าเก้ากำไรรวยล้านล้าน เหลืออยู่เส้นเดียวจ้ะ
หมดแล้ว ครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือผู้คนหรือว่าชาวบ้านนะครับผม ศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่นะครับจะต่อคิวนะครับผมต่อคิวหรือว่าเรียงแถวกันต่อแถวกันจะเข้าไปกราบนมัสการองค์หลวงปู่แบบใกล้ๆนะครับแบบใกล้ๆหรือว่าไปผูกข้อมือถวายหลวงปู่นะครับ เนื่องในวันอายุวัฒนมงคลของท่านนะครับผม รวมทั้งศรัทธา channel ด้วยนะครับ เรามีโอกาสได้เข้าไปใกล้หรือว่าได้ไปถวาย ได้ผูกข้อมือของหลวงปู่นะครับให้ถวายหลวงปู่นะครับพี่น้องครับ ครับ เดินรอบวัดนะครับผมยังไม่รอบนะครับผมเมื่อยแล้วครับขอกินน้ำก่อนนะครับพี่น้องครับ ครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากครับพี่น้องครับ เป็นจุดรวมองค์เทพนะครับผมเทพเทวา หลายๆองค์นะครับ นี่ก็คือวังนาขินก็ว่าได้นะครับ ที่ว่ากันว่าหลวงปู่ท่านได้ สร้างเองกับมือนะครับท่านได้ก่อสร้างเองกับมือกับลูกศิษย์ของท่านนะครับผมอันนี้จะจริงแท้ประการใด ก็ไม่แน่ใจนะครับศรัทธา channel ก็ไม่แน่ใจแต่ก็ได้ยินว่ามาอย่างนั้นนะครับพี่น้องครับ เป็นปู่ศรีสุโธ องค์ย่าศรีปทุมมานะครับเป็นปางเก้าเศียรนะครับเป็นนาคปางเก้าเศียรนะครับพี่น้องครับ ครับ ชมตรงจุดนี้ก็ ดู ขนลุกนะครับ <laughs> ดูมีความขลังความศักดิ์สิทธิ์มากครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับองค์ปู่ นาคราชนะครับผม เหมือนเสมือนจริงเลยนะครับ อ่า นี่ก็องค์ปู่องค์ย่า แล้วก็ปู่ฤาษีนะครับปู่ฤาษีก็มีหลายปางนะครับพี่น้องมีหลายปาง ครับกำลังจะออกเดินทางกลับบ้านนะครับผมกำลังจะกลับนะครับหลังจากที่ได้ไปกราบ กราบนมัสการหลวงปู่เวินนะครับผม ได้ไปกราบขอพรท่านนะครับตอนนี้ญาติโยมมาเยอะครับศิษยานุศิษย์ของท่านมาเยอะทั่วฟ้าเมืองไทยครับพี่น้องครับเดินทางกลับแล้วครับพี่น้องครับพบกันใหม่ปีหน้าครับสวัสดีครับ